สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาพบกับ Anews Time ประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ คลิปนี้ Anews Time จะมาตอกย้ำเน้นย้ำให้กับท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าโครงการเราชนะที่จะเปิดให้ลงทะเบียนในวันพรุ่งนี้ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกา หกโมงเช้านะครับ ไปจนถึง ห้าทุ่ม ทุกๆวันนะครับ จนถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้น กลุ่มไหนต้องลงทะเบียนบ้างและกลุ่มไหนไม่ต้องลงทะเบียน และมีคนอีกกลุ่มไหนที่ยังลูกผีลูกคน เพราะว่าข้อมูลจากภาครัฐรู้สึกว่ามันจะกำกวมและมีความไม่ชัดเจน จนเกิดความสับสนวุ่นวายเมื่อวานนี้อย่างมากมายเหลือเกินนะครับอ่ะไปไล่กันดูทีละกลุ่ม อันดับแรกนะครับ กลุ่มผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกลุ่มนี้ท่านไม่ต้องทำอะไรนะครับ ไม่ต้องลงทะเบียน ไม่ต้องเข้าเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม ในวันพรุ่งนี้นะ รอวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เงินจะถูกโอนเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐของท่านโดยตรงคนละ หกร้อยเจ็ดสิบห้า บาทและ เจ็ดร้อย บาท ไปทุกๆวันศุกร์นะครับ รวมทั้งสิ้นเนี่ย แปด สัปดาห์จนถึงปลายเดือนมีนาคมโน่นเลยนะครับ แล้วท่านก็จะได้รับสิทธิ์คนละ ห้าพันสี่ร้อย และ ห้าพันหกร้อย บาทย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ เงินส่วนนี้ไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้ แต่ท่านสามารถสะสมใช้ได้นะครับ ไม่ว่าท่านจะได้อาทิตย์แรก หกร้อยเจ็ดสิบห้า หรือ เจ็ดร้อย บาท ท่านไม่ใช้ท่านก็สะสมให้มันครบ ห้าพันสี่ร้อย ห้าพันหกร้อย แล้วจะไปใช้จ่ายทีเดียวก็ได้นะครับ กับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการ เดี๋ยวผมจะทำคลิปอีกครั้งหนึ่งว่ามันมีร้านค้าแล้วก็ กลุ่มผู้ให้บริการที่จะเข้าร่วมโครงการเราชนะเนี่ยมีกลุ่มไหนบ้างนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้มีช่องทางในการเลือกใช้บริการแล้วก็เลือกซื้อสินค้ามากขึ้นนั่นเอง ส่วนกลุ่มที่สองนะครับก็กลุ่มคนที่อยู่ในโครงการคนละครึ่งและเราเที่ยวด้วยกันกลุ่มนี้เนี่ยเมื่อวานเกิดความวุ่นวายมากนะครับ เดี๋ยวผมอาจจะพูดถึงกลุ่มนี้เยอะหน่อยนึงอย่าเพิ่งรำคาญนะเพื่อความชัดเจน อันดับแรกนะครับ คนที่อยู่ในโครงการคนละครึ่งและเราเที่ยวด้วยกันท่านไม่ต้อง เข้าไปลงทะเบียนในเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม ที่จะเปิดลงทะเบียนในวันพรุ่งนี้นะครับ แต่ว่าท่านสามารถเข้าไปเช็คสิทธิ์ได้ในวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สรุปง่ายๆ ท่านไม่ต้องเข้าไปลงทะเบียน ส่วนไอ้ประเด็นที่ว่ากระทรวงการคลังให้ข่าวออกมาตั้งแต่ครม.วันที่ สิบสอง และครม.วันที่ สิบเก้า ว่า จะมีการให้ผู้มีแอปพลิเคชันเป๋าตังที่อยู่ในโครงการคนละครึ่งกับเราเที่ยวด้วยกันเนี่ยเข้าไปกดยืนยัน เพื่อการยินยอมในการตรวจสอบข้อมูลส่วนตัวคัดกรองนะครับ อย่างเช่นเงินฝากฐานบัญชีรายได้เกี่ยวกับสวัสดิการต่างๆ แต่เมื่อมันมีกระแสข่าวออกมาไม่ชัดเจนแล้วเมื่อวานนี้ ยี่สิบเจ็ด มกราคมก็ไม่มีปุ่มหรือว่าการแสดงอะไร ที่จะให้กดยืนยันท่านก็ไม่ต้องตื่นเต้นนะครับให้รอวันที่ห้ากุมภาพันธ์แล้วค่อยเข้าไปเช็คสิทธิ์ในเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม ทีเดียวก็ได้เพราะกว่าเขาจะเริ่มโอนเงินให้กับคนกลุ่มนี้เนี่ยก็ปาเข้าไปวันที่สิบแปดกุมภาพันธ์โน่นนะครับงวดแรกจะได้ สองพัน บาทแล้วหลังจากนั้นก็จะทยอยโอนทุกๆวันพฤหัสบดีรวมทั้งสิ้นเจ็ดสัปดาห์เป็นเงินทั้งสิ้นคนละ เจ็ดพัน บาทท่านไม่จำเป็นจะต้องใช้ทุกวันไม่จำเป็นต้องใช้ทุกสัปดาห์และไม่จำเป็นต้องใช้ให้หมดภายในเดือนกุมภาหรือมีนาท่านสามารถสะสมใช้ได้ไปจนถึงสามสิบเอ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่จะใช้กุมภา สามพันห้าร้อย หรือจะใช้ทีเดียวมีนาสิ้นมีนา เจ็ดพัน เลยก็ได้แล้วแต่ท่านแต่ท่านก็จะต้องใช้กับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการเราชนะเหมือนเช่นเดียวกับคนที่อยู่ในกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั่นเองส่วนกระแสข่าวที่มันออกมาตั้งแต่ช่วงวันอังคารที่ยี่สิบหกนะครับว่าคนที่อยู่ในโครงการคนละครึ่งแล้วก็เราเที่ยวด้วยกันที่ติดตั้งแอปพลิเคชันเป๋าตังเรียบร้อยแล้วเนี่ย ท่านจะต้องเข้าไปกดยืนยันในแอปเป๋าตังในวันที่ยี่สิบเจ็ดมกราคมมีการออกสถานีโทรทัศน์ด้วยออกทีวีด้วยแต่ท้ายที่สุดแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นผมถึงบอกว่านี่คือความไม่ชัดเจนของการให้ข่าวจากหน่วยงานภาครัฐก่อนหน้านั้น ไม่มีการเอ่ยถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดมกราคมเลยนะครับจนมาถึงวันอังคารที่ยี่สิบหก กระทรวงการคลังมีการแถลงข่าวเปิดตัวเว็บไซต์เราชนะ ดอท คอม มีตัวแทนจากธนาคารกรุงไทยมาสาธิตวิธีการลงทะเบียน แล้วก็ได้เปิดเผยข้อมูลว่ากลุ่มคนที่อยู่ในโครงการคนละครึ่งและเราเที่ยวด้วยกัน ท่านจะต้องติดตั้งแอปพลิเคชันเป๋าตังภายในวันที่ยี่สิบเจ็ดมกราคม บรรทัดนี้แหละครับที่สื่อเอาไปเข้าใจคลาดเคลื่อนบิดเบือนแล้วก็ไปรายงานว่ากลุ่มคนที่อยู่ในโครงการคนละครึ่งและเราเที่ยวด้วยกันที่มีแอปเป๋าตังเนี่ยจะต้องเข้าไปกดยืนยันในวันที่ยี่สิบเจ็ดมกราคมคือเมื่อวานแต่ท้ายที่สุดแล้วก็ไม่มีอะไรในกอไผ่ ตอนนี้ AnewsTime จึงอยากจะบอกท่านผู้ชมที่อยู่ในกลุ่มคนละครึ่งและเราเที่ยวด้วยกันว่า ท่านก็ไม่ต้องตื่นตระหนกตกใจอะไรไปนะครับเอาตามที่ผมบอกไม่ว่ามันจะมีปุ่มให้กดยืนยันอะไรหรือไม่ในแอปเป๋าตัง แต่ห้ากุมภาพันธ์ท่านสามารถเข้าไปเช็คสิทธิ์ของท่านได้ในเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม ยังย้ำคำเดิมครับกลุ่มนี้ไม่ต้องลงทะเบียน ยี่สิบเก้าถึงสิบสอง กุมภาพันธ์ท่านไม่ต้องเข้าไปลงทะเบียนนะครับขยับไปที่ อีกสองกลุ่มที่ต้องลงทะเบียนต่างกรรมต่างวาระนะครับเริ่มกันที่กลุ่มที่ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไม่ได้อยู่ในโครงการคนละครึ่งหรือเราเที่ยวด้วยกันนะครับไม่ว่าท่านจะเป็นผู้สูงอายุผู้พิการหรืออาชีพอิสระใดๆก็ตาม แล้วไม่ได้อยู่ในสองกลุ่มแรกที่ผมว่ามาท่านจะต้องลงทะเบียนใหม่ ที่สำคัญนะครับคนกลุ่มนี้ที่จะต้องลงทะเบียนท่านจะต้องมีโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟน พร้อมที่จะทำการติดตั้งแอปพลิเคชันเป๋าตังถ้าหากว่าท่านได้รับสิทธิภายใต้โครงการเราชนะเพราะเงินเขาจะโอนเข้าแอปเป๋าตังเท่านั้นไม่มีการโอนเงินเข้าบัญชีส่วนตัวแต่อย่างใด เริ่มลงทะเบียนพรุ่งนี้นะครับ ศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า มกราคมตั้งแต่เวลา หกโมงเช้าไปจนถึง ห้าทุ่ม แล้วก็ไม่ต้องรีบสามารถทยอยลงได้มันไม่ใช่การแย่งสิทธิ์กันเหมือนโครงการคนละครึ่งนะครับ โครงการนี้จะเปิดให้ลงทะเบียนไปจนถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และคนกลุ่มนี้สามารถเข้าไปเริ่มเช็คสิทธิ์ของท่านได้ว่าได้รับสิทธิ์เราชนะหรือไม่เนี่ยตั้งแต่วันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไปแล้วก็ถ้าหากว่าท่านได้รับสิทธิ์โครงการเราชนะท่านก็จะต้องดาวน์โหลดติดตั้งแอปพลิเคชันเป๋าตังยืนยันตัวตนให้เรียบร้อยเพื่อรอรับเงินที่ กระทรวงการคลังหรือว่าภาครัฐเขาจะโอนเงินเข้ามาในแอปเป๋าตังเนี่ยตั้งแต่วันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไปนะครับสัปดาห์แรก สิบแปด กุมภาพันธ์จะได้รับ สองพัน แล้วหลังจากนั้นก็จะได้รับอีกสัปดาห์ละ หนึ่งพัน บาททุกๆวันพฤหัสบดีนะครับรวมทั้งสิ้น เจ็ด สัปดาห์เป็นจำนวนเงินทั้งหมดเนี่ย เจ็ดพัน บาทตลอดโครงการนะครับเงื่อนไขเหมือนกลุ่มก่อนหน้านั้นเลยนะครับก็คือไม่จำกัดวันการใช้ต่อวันจะใช้กี่บาทก็ได้ หนึ่ง บาท สอง บาท สาม บาทหรือ หนึ่งร้อย สองร้อย หรือใช้ทีเดียว สองพัน เลยก็ได้นะครับไม่ว่ากัน หรือเดือนกุมภาพันธ์ต้องใช้ให้หมดไหมก็ไม่ได้จำกัดเดือนมีนาคมต้องใช้ให้หมดไหมก็ไม่ได้บังคับหรือท่านจะสะสมเอาไว้ใช้ทีเดียว เจ็ดพัน บาทเลยก็ได้นะครับแต่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมซึ่งเป็นวันสิ้นสุดโครงการเนี่ยท่านจะต้องใช้เงินทั้ง เจ็ดพัน บาทนี้ให้หมดนะถ้าท่านใช้ไม่หมดนะครับภาครัฐเขาจะตัดยอดคืนไม่สามารถใช้ต่อได้ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับลงทะเบียนที่เดียวนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม เท่านั้นครับไม่มีแอปพลิเคชันเราชนะมีแต่เว็บไซต์เราชนะที่เดียวเท่านั้นนะครับอันนี้ก่อนจะลงทะเบียนต้องตรวจสอบให้ดีด้วยแล้วส่วนท่านใดสงสัยว่าจะให้คนอื่นลงทะเบียนให้ไหมใช้โทรศัพท์มือถือของคนอื่นลงทะเบียนให้ได้ไหมคำตอบคือได้ครับท่านให้คนอื่นลงทะเบียนให้ได้ไม่ว่าจะใช้มือถือสมาร์ทโฟนของลูกของหลานของคนสนิทลงให้ก็ได้ หรือจะใช้ให้คนที่เขามีคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนะครับลงทะเบียนให้ก็ได้แต่ข้อมูลที่กรอกลงไปก็ต้องเป็นของเรานะครับก็อย่างที่แจ้งให้ทราบนะครับว่าคนกลุ่มนี้ท่านจะต้องติดตั้งแอปพลิเคชันเป๋าตังเมื่อท่านได้รับสิทธิ์เงินเยียวยาเราชนะเพราะว่าเงินเขาจะโอนเข้ามาช่องทางนี้ทางเดียวนะครับไม่มีการโอนเงินเข้าบัญชีส่วนตัวไม่มีการอดเป็นเงินสดแต่อย่างใดกลุ่มสุดท้ายครับก็จะต้องลงทะเบียนนั่นก็คือกลุ่มที่ไม่มีโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนเป็นมือถือแบบอนาล็อกปุ่มกดธรรมดา คุณลุงคุณป้าคุณตาคุณยายนี่แหละนะครับรวมถึงผู้พิการทั้งหลายด้วยนะครับ ถ้าท่านต้องการรับสิทธิ์ท่านก็จะต้องรอลงทะเบียนที่ ธนาคารของรัฐทั้งสามแห่งนะครับอาจจะรวมไปถึงหน่วยงานภายใต้สังกัดกระทรวงมหาดไทยด้วยเพราะว่านายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีคลัง ได้ชี้แจงที่กระทรวงการคลังนะครับเมื่อวันอังคารที่ ยี่สิบหก ที่ผ่านมาว่า อาจจะประสานงานกับกระทรวงมหาดไทยเพิ่มเติมนะครับในการจัดหน่วยบริการเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนกลุ่มที่ไม่มีโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนนะครับในการลงทะเบียนโครงการเราชนะเริ่มลงทะเบียนในวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผมยังไม่แน่ใจนะครับว่าเขาจะมีการเปิดให้ลงทะเบียนในกี่วัน แต่เท่าที่ฟังจากรัฐมนตรีคลังพูดเนี่ยคือพูดถึงวันที่ สิบห้า วันเดียว นี่คือเหตุผลหรือคำถามหนึ่งที่เกิดขึ้นในใจผมทันทีว่าคนจะต้องแห่กันไปแออัดขนาดไหนอย่าลืมนะครับพี่น้องประชาชนหลายคนเข้าใจในสิ่งที่ภาครัฐสื่อสารบางคนไม่เข้าใจแม้ว่าตัวเองจะไม่มีสิทธิ์ที่จะได้รับก็อยากจะไปลงทะเบียนฟังคำผมไว้ดีๆแล้วเดี๋ยวมารอดูว่า สิบห้า กุมภาพันธ์ทั่วประเทศทุกหน่วยบริการที่เปิดรับลงทะเบียนจะต้องแออัดยัดเยียดแน่นอน และนี่คืออีกหนึ่งกลุ่มที่มันยังไม่ชัดเจนและกำกวมมากเพราะรัฐมนตรีคลังบอกว่า ให้ลงทะเบียนได้ก็จริงแต่รูปแบบวิธีการจ่ายเงินนั้นยังไม่รู้ว่าจะให้ทางไหนแต่ที่แน่ๆครับยังไงเสียโครงการเราชนะก็จะไม่มีการให้เป็นเงินสดและจะไม่มีการโอนเงินเข้าบัญชีส่วนตัวเป็นอันขาด ส่วนจะมีวิธีการใช้จ่ายช่วยเหลืออย่างไรนั้นก็ต้องรอติดตามผมเชื่อว่าท่านผู้ชมหลายคนใจจดใจจ่อแน่นอนนะเพราะอย่าลืมนะครับหลายๆโครงการภาครัฐเหมือนว่าจะมีมาตรการช่วยเหลือแต่ท้ายที่สุดแล้วก็มักจะผลักภาระให้ประชาชนไปดำเนินการโน่นนี่นั่นเองอยู่เสมอเสมอมาเดี๋ยวกลุ่มนี้มีความคืบหน้าเพิ่มเติมอย่างไรผมจะมาทำคลิปรายงานให้ทราบในโอกาสต่อไปแล้วกันนะครับนั่นก็เป็นทั้งสี่กลุ่มนะครับมีกลุ่มที่จะต้องไม่ลงทะเบียนเนี่ยสองกลุ่มก็คือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและโครงการคนละครึ่งรวมถึงเราเที่ยวด้วยกันและอีกสองกลุ่มที่จะต้องลงทะเบียน กลุ่มแรกคือกลุ่มที่มีมือถือสมาร์ทโฟนอยู่ในกลุ่มอาชีพอิสระ นะครับลงทะเบียนในวันพรุ่งนี้ ยี่สิบเก้า มกราคม หกโมงเช้าถึง ห้าทุ่มไปถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อีกกลุ่มหนึ่งไม่มีมือถือสมาร์ทโฟนมีแค่โทรศัพท์มือถือปุ่มกดหรือไม่มีมือถือเลย นะครับท่านก็จะต้องไปลงทะเบียนที่สถาบันการเงินของภาครัฐในวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เดี๋ยวรายละเอียดที่มันจะออกมาหลังจากนี้เพิ่มเติมผมจะมารายงานให้ทราบต่อไปส่วนคุณสมบัติหลักๆภายใต้โครงการเราชนะท่านใดที่สงสัยท่านไม่ต้องมาถามผมแล้วนะครับว่าผู้สูงอายุจะได้ไหมผู้พิการจะได้ไหมเด็กจะได้ไหมเอาเป็นว่าใครที่อยู่ในเงื่อนไข เจ็ดประการที่ผมจะกล่าวไปนี้นะครับหนึ่งใช่หกไม่ตามที่เป็นสโลแกนของกระทรวงการคลังเขาเนี่ย ให้ท่านลองเช็ค ตามหัวข้อทั้งเจ็ดข้อนี้ถ้าท่านเข้าเกณฑ์ท่านก็สามารถลงทะเบียนได้ถ้าท่านไม่เข้าเกณฑ์ก็แนะนำครับไม่ต้องเสียเวลาหรือถ้าท่านอยากลองลงทะเบียนก็ไปลองลงได้นะครับอันดับแรกหนึ่งใช่ ก็คือท่านจะต้องเป็นผู้ที่มีสัญชาติไทยอายุ สิบแปด ปีบริบูรณ์ขึ้นไป นะครับ ส่วน หก ไม่ก็จะประกอบไปด้วย หนึ่ง ไม่เป็นข้าราชการพนักงานลูกจ้างรัฐวิสาหกิจ สอง ไม่เป็นข้าราชการการเมือง สาม ไม่เป็นผู้ที่รับบำนาญเบี้ยหวัดจากภาครัฐอยู่ สี่ ไม่เป็นผู้อยู่ในระบบประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม ห้า ไม่เป็นผู้มีรายได้พึงประเมินในการชำระภาษีต่อปีเนี่ยเกิน สามแสน บาท แล้วก็ หก ไม่เป็นผู้ที่มีเงินฝากออมทรัพย์สะสมทุกบัญชีรวมกันเกิน ห้าแสน บาทต่อปี ข้อนี้ไม่นับรวมสลากนะครับ อย่างเช่นสลากออมสินสลากธกสแบบนี้เขาไม่นับรวม รวมถึงพันธบัตรของภาครัฐด้วย ก็ไม่นับรวมว่าเป็นสินทรัพย์ เพราะฉะนั้นเงินฝากเพียวๆล้วนๆนะครับ ทุกบัญชีไม่เกิน ห้าแสน บาท ก็ตามนี้ นี่คือหนึ่งใช่หกไม่ คือเงื่อนไขและคุณสมบัติของโครงการเราชนะ ไม่ว่าท่านจะอยู่กลุ่มไหนอย่างไรนะครับ ก็ให้เอาเราเนี่ยมาไล่เช็คทีละข้อทีละข้อว่าเข้าเกณฑ์กลุ่มไหนไหม ถ้าไปเข้าหลักเกณฑ์อย่างใดอย่างหนึ่ง ก็เทียบเคียงนะครับว่าเกินหรือไม่เกินใช่หรือไม่ใช่ก็ให้ตอบตัวเอง เพราะสุดท้ายแล้วถ้าเรารู้ว่าตัวเราไม่ใช่แล้วยังไปลงทะเบียน มันก็จะถูกคัดออกอยู่ดีนะครับ ท้ายที่สุดสรุปให้สี่กลุ่ม ที่ยังมีความไม่ชัดเจนก็คือกลุ่มประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม และกลุ่มข้าราชการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ นี่คือสองกลุ่มแรก มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้จริงหรือได้ไม่จริง อันนี้กระทรวงการคลังบอกได้ทุกคนสำหรับคนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แต่ส่วนตัว AnewsTime ขออนุญาตไม่ฟันธงตามที่กระทรวงการคลังบอกนะครับ ขอให้ท่านรอดู ห้า กุมภาพันธ์ ถ้าเงินเข้าก็ถือว่าเป็นโชคดีของท่าน ถ้าเงินไม่เข้าก็เดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนความไม่ชัดเจนอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่อยู่ในโครงการคนละครึ่งและเราเที่ยวด้วยกัน สรุปแล้วจะต้องกดยืนยันเพื่อให้ข้อมูลกับภาครัฐในการตรวจสอบข้อมูลส่วนตัวหรือไม่ อันนี้ก็บอกไปแล้วว่ามันก็ยังไม่ชัดเจน แล้วถ้าถามผมเนี่ยก็คือจะแนะนำว่าท่านไม่ต้องตกใจอะไรนะครับ ให้อยู่นิ่งๆ เพราะยังไงเสียรัฐก็บอกว่าคนกลุ่มนี้ไม่ต้องลงทะเบียน แต่ ห้า กุมภาพันธ์เราสามารถเข้าไปเช็คสิทธิ์ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม ได้นะครับ ให้ยึดเกณฑ์ตามนี้ไปก่อน ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มคนที่ไม่มีโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟน แล้วก็จะต้องไปลงทะเบียนที่สถาบันการเงินของรัฐในวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์เนี่ย กลุ่มนี้ขั้นตอนวิธีการช่วยเหลือของภาครัฐยังไม่ได้ระบุชัดเจนนะครับ ว่าจะโอนเงินให้ท่านเนี่ยผ่านช่องทางใด หรือจะจ่ายเงินหรือว่าให้ความช่วยเหลือของท่านเนี่ย ด้วยรูปแบบวิธีใดนะครับผมให้ทำใจเผื่อไว้เลยนะถ้าเกิดปุบปับขึ้นมาแล้วคนกลุ่มนี้ที่จะไปลงทะเบียนในวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์เนี่ยแล้วรูปแบบการช่วยเหลือจากภาครัฐมันไม่เป็นไปตามที่เราคิดเนี่ยท่านอาจจะผิดหวังก็ได้นะครับอันนี้ฝากเตือนเอาไว้สำหรับคนสี่กลุ่มนี้ที่ยังดูว่ามันมีประเด็นที่ไม่ชัดเจนและก็ยังกำกวมอยู่พอสมควรก็ขอให้เสพข่าวอย่างมีสติแล้วกันนะครับ เอาละครับหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตาม AnewsTime ไว้นะครับเพื่อที่ท่านจะได้มาพบกับการรายงานข่าวที่ตรงไปตรงมาแบบนี้โชคดีมีความสุขทุกท่านแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ